る場合がございますので、搭乗前。
<laughs> โอเค มา let's go สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป่านนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พูดกับกล้องก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบพูดอะไรแบบแปลกๆนิดนึงแต่ว่าก็มา วันนี้จะมารีวิว <laughs> 5 วันแรกในอเมริกานะคะ ก็คือนี่ก็จะเป็นคลิปแรกของป่านก็คือเพิ่งมาถึงแบบ <laughs> น่า stop <sighs> อ่า don't bark อ่ะโอเค ก็คือ <laughs> วันนี้เป็น 5 วันที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ก็คือเพิ่งมาถึงวันพุธที่แล้วเลยก็คือ flight 1วันเต็ม การเดินทางของบานนะคะ ก็คือเรา นักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมาเจอกันที่สุวรรณภูมิ แล้วก็ไปที่โตเกียวนาริตะ แล้วก็มาจากนาริตะ ก็ flight ยาวเลยมาที่สนามบิน ORD ชิคาโกของ เขตป่านที่ป่านอยู่ มันจะไม่ค่อยเหมือนเขตอื่นก็คือเขตอื่นด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือเขาอ่ะจะ host family มารับที่สนามบินเลย แต่ว่าของป่านอ่ะก็จะเป็นพวกเราก็ไปที่ค่ายก่อน เพราะว่าทางเขาไม่อยากให้เสียเวลา ก็เลยมาจากที่สนามบินมาที่ค่าย orientation หรือว่าค่ายที่เขาจะรวมนักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนทั้ง 33 คนเลยที่จะมาอยู่ในเขตนี้ มาอยู่รวมกันมาคุยกันมาบอกว่าแบบอยู่ host family เป็นยังไงอะไรยังไงสอนเรื่องวัฒนธรรมอเมริกา และแบบเราในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเราควรจะประพฤติตัวยังไง แล้วก็แบบกฎของ AFS ต่างๆ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็คือในค่ายนี้ก็สุดยอดมากเลย และหลังจากนั้นพออยู่ค่ายได้หนึ่งคืน มี roommate อะไรอยู่ไปไม่ได้jet lag ขนาดนั้น แล้วก็วันต่อมาก็คือ host mom ก็จะมารับทุกคนก็ได้กลับบ้านไปกับ host family นะคะ แล้วก็นี่ก็อยู่มาได้แบบแป๊บหนึ่งแล้วแบบ3 2 4วันก็มาถึงจุดนี้ค่ะ โอเค เราก็จะมาพูดถึงว่าเรามาอะไรยังไง เป็นก็เรื่องข้อมูล basic เลยหนึ่งคือมากับโครงการ AFS นะคะ เป็นโครงการที่สำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อกัน มาสมัครมาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แล้วก็เพิ่งไม่ได้ปีนี้ เพราะว่าเขายกเลิกเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนั้นคือ sad มากเกือบไม่ได้มาแล้ว แต่ก็โชคดีค่ะที่แบบสู้ทุกอย่างมาได้ ผ่านมาได้ <laughs> ได้มาอยู่จุดนี้แล้ว โอเค มารัฐไหนเมืองไหนของสหรัฐอเมริกา เราได้มารัฐ wisconsin นะคะรัฐ wisconsin อยู่ไหน รัฐ wisconsin เนี่ยมันอยู่ เกือบถึงแคนาดาเลยค่ะ ก็คือหนาวหนาวมาก แต่ว่าโชคดีที่ตอนนี้ได้มาช่วงปลาย summer ใกล้เข้าฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็เดี๋ยวเรามาสนุกกันที่ฤดูหนาวค่ะ เราได้มาอยู่ที่แถวแถว ช่วงเมืองมิลวากีก็คือเขตที่ดูแลพวกเรากับนักเรียนแลกเปลี่ยนแถวๆนี้ก็คือจะเป็นเขตมิลวากีก็เป็นเขตที่ค่อนข้างใหญ่ของ wisconsin เลยค่ะwisconsin จะมีอยู่ข้างรัฐมิชิแกนอ่ะบางคนอาจจะรู้จักมิชิแกน แล้วก็อยู่ใกล้เมืองใหญ่ก็คือมีเมืองหลวงของ wisconsin ก็คือแมดิสันเมืองที่ใกล้ wisconsin เมืองใหญ่ที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะคะ ก็คือชิคาโก ใช่ เราลงสนามบินที่ชิคาโก คือทุกอย่างมันสวยมากเลยทุกคนจากชิคาโก แล้วก็นั่งรถมาแบบชั่วโมงครึ่งที่สนามบินชิคาโกกับบ้านเราห่างกันแค่ชั่วโมงครึ่งทุกคน คือค่อนข้างใกล้เลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรีวิวการเดินทาง นั่ง flight นานไหมนาน jet lag ไหม ไม่ เราโชคดีมากที่ไม่ jet lag นะคะ เพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็คือรู้สึกเหมือนอยู่ที่ไทยเราใช้เว็บที่ชื่อว่า Jet Lag Rooster หรืออะไรสักอย่าง แนะนำนะคะสำหรับคนไหนที่จะไปที่ที่อยู่ที่ time zone ที่แบบห่างมากๆ คือใครที่คิดว่าตัวเอง jet lag ก็คือแนะนำให้ไปดูนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น plan ให้เราเขียนว่าโอเค เรานอนกี่โมง เราตื่นกี่โมง เราอยากนอนแบบเขาก็จะคำนวณมาให้ว่าเราควรเริ่มนอนเท่าไหร่ แล้วก็ถึงมันปรับตัวให้เข้ากับ jet lag ได้ ซึ่งมันก็โอเคมาก ๆ เลยนะคะ การเดินทางของนี่ก็นั่งกับสายการบิน ANA ก็ไม่ได้ทรหดอะไรขนาดก็คือว่าโอเคเลยค่ะ เป็นการนั่งที่ค่อนข้างสบาย ก็โอเคค่ะ ถือว่าเป็นสายการบินที่โอเคเลย พอมาถึง arrival first arrival พอมาถึงชิคาโกนะคะ พอออกมาเนี่ยเราก็เจอคนใส่เสื้อ AFS เขาก็เราก็เห็นป้ายแต่ว่าป้ายไม่ใช่เมืองเรา แล้วพอเราเห็นอะเราก็แบบ hello I am pardon I am going to be in the Milwaukee team สรุปคือเขาไม่ใช่ทีมเรานะคะ เขาบอกว่าแบบเอ้ย it's okay แบบ เราเดี๋ยวเราพาไปหาให้คนที่อยู่เขตมิลวากีก็เลยเราก็ไปนะคะ ก็ไปหา staff ของเรา เขาก็บอกให้เรารอ เพราะว่าเราอะมา flight แรกเลย เป็นคนที่มา flight แรก เขาก็จะให้เรานั่งรอ จะมีคนที่ตามมา ก็จะมีคน flight ของนักเรียนจากเช็กเขาจะมาหลังจากเราคนหนึ่งอะแล้วก็หลังจากนั้นต้องรอคนสวิต6คนสวิตเซอร์แลนด์ก็มา 6 คนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็นั่งรอ แล้วเราก็เดินเดินไปห้องน้ำอะไรอย่างงี้ สิ่งต่างๆรอบๆ สิ่งที่เราสังเกตนะคะ ก็คือน่าจะ culture shock อันแรกเลย ไม่รู้ว่าเรียกว่า culture shock ได้หรือเปล่า แต่ว่าก็บอกเลยว่ามันต่างมากต่างกับไทยมากๆเลยทุกคน ก็คือเวลาอยู่ที่ประเทศไทยเราก็จะคุ้นกับการเห็นคนตาดำผมสีดำหรือน้ำตาลเข้ม ผิวสีเหมือนเหลืองๆหรือแทนหรือขาวอะไรอย่างนี้ก็ แต่ว่าเราก็จะดูออกว่าเป็นคนเอเชีย เป็นคนไทย น้อยมากที่จะเห็นชาวต่างชาติพอมาอยู่ที่นี่คือ มันไม่ได้มีแค่คนฝรั่ง มันมีทุกอย่างเลย มีเอเชีย มี African American มี Latina เห็นคนยุโรปอะไรอย่างงี้ คือมันไม่มีความ คือแต่ละคนจะมีความ unique ของตัวเองและเปิดหูเปิดตามากเลย คือแบบว้าว แต่เราก็พยายามไม่ทำตัวเหมือนแบบนักเดินทางขนาดเราก็แบบนิ่งๆไว้ แล้วก็เดินไป พอนักเรียนจากเช็กมา say hi อะไรอย่างงี้กันพูดคุย แล้วก็พอเห็นคนสวิต6คนมา โอเค มาทุกคนครบแล้ว ขึ้นรถ orientation camp ก็จะเป็นแคมป์ที่มหาลัยที่หนึ่งซึ่ง AFS ก็ขอแบบเออเรามาขอจัดแคมป์ให้นักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วนะ แล้วก็จะได้ไปอยู่ที่แคมป์กัน พอแคมป์เนี่ย โอ้ยแคมป์คือสุดยอดมากเลยทุกคน เราโชคดีมากที่เราอ่ะแบบปรับตัวกับคนอื่นค่อนข้างได้ เนี่ยรู้สึกว่านักเรียนแลกเปลี่ยนจากที่อื่นอะแบบทุกที่แบบมาทุกที่เลยอะคือมีแบบโปรตุเกสมีสเปน มียุโรปคือมีทุกที่เลยอะคือมีแบบอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมัน แบบคือมีทุกอย่างเลยอะทุกคนคือแบบหลายเชื้อชาติมีอียิปต์มีแอฟริกาใต้มีแบบทุกคนมายำกันอยู่ที่นี่ 33 คนแล้วก็หลายเชื้อชาติมากๆ แล้วเราเป็นแค่1ใน3คนเอเชียใน 33 คนนั้น แล้วแบบคือมันแบบเปิดหูเปิดตา คือทุกคนก็พูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เพื่อนๆเนี่ยชาวยุโรปหรือว่าประเทศอื่นเขาก็จะมี accent ของตัวเองนะคะ ซึ่งมันแบบมันสุดยอดมากเลยอะก็คือแบบมันเพราะมากจากเข้าค่ายไปก็คือก็สนุกดี ก็เราก็ได้เรียนรู้ว่าแบบกฎของ AFS เรามาเป็นในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนเราควรทำอะไรยังไงบ้าง ก็เรื่องเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างนี้มารยาทต่างๆ นานาได้รู้จักคนเยอะมาก เราอะ <laughs> Nala stop barking อะ <laughs> เรามีเพื่อนสนิทในค่ายเป็นคนสวิตนะคะที่มากับ flight เดียวกับเรา ก็คือเราก็ขอเขานั่งด้วยเราก็คุยกันยาวๆเลย <laughs> Nala come here. นาล่าอยากมา say hi นะคะทุกคนนาล่ามา come here อันนี้ก็แบบ hang out กับเพื่อนคนสวิตคนอื่นๆ เขาเป็นคนที่ friendly มากๆเลยทุกคนแบบคนสวิตคือคนสวิตเซอร์แลนด์คือ friendly มากๆ พอจบค่าย พอวันสุดท้ายของค่ายทุกคนก็จะให้ครอบครัวอุปถัมภ์นะคะ มาหาครอบครัวอุปถัมภ์นี่มีหลายรูปแบบมาก อย่างเช่นบางคนก็เขาสามารถให้ single parent เป็น นักเรียนแลกเปลี่ยนได้นะคะเขาก็จะให้นักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนมาเจอกับ host family ก็คือให้ host family ทุกคนมานั่งด้วยกัน แล้วก็นักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนก็มายืนต่อแถวกัน แล้วก็เหมือนแบบแนะนำตัวเอง พอจบแล้วทุกคนก็แยกย้ายเก็บกระเป๋าไปหา host family นะคะ <laughs> ก็ได้เจอ host ครั้งแรกแบบ host เจอตัวจริง <laughs> คือแบบมันตื่นเต้นจริงๆ คือเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ก็เราก็ตื่นเต้น ทุกคนตื่นเต้น เพื่อนสวิสตื่นเต้น ทุกคนตื่นเต้นหมดเลย พอจบค่ายแล้วก็มาที่บ้าน host แล้วก็แบบมอง มองวิว host ก็พาไป Lake Michigan Lake Michigan ก็คือ ทะเลสาบเป็นทะเลสาบนะคะทุกคน มันเป็น lake ที่ ทุกคนถ้าทุกคนไปดูอะคือมันสุดลูกหูลูกตา คือถ้าเกิดว่ามีคนมาเห็นอะแล้วไม่รู้ว่าคืออะไร น่าจะคิดว่าเป็นทะเล มันสุดลูกหูลูกตาคือจะไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งอะแล้วทุกอย่างมันก็สวยไปหมดเลย พอแบบชิคาโกก็คือโอ้โห มีตึกมี แล้วเขาจะมีแบบ สไตล์ของเขาจะมีแบบ การก่อสร้างทางแบบสถาปนิกอะไรของเขาคือแบบมันเป็น signature มากๆเลย แล้วพอมีชิคาโกมา wisconsin มาเมืองเราก็แบบมันไม่เหมือนกัน พออยู่มิลวากีแบบเมืองใหญ่เงี้ยมันก็จะแบบมีตึกอะไรคือมันสุดยอดมากเลยพอมาอยู่เมืองเล็กๆหรือเมืองที่นี่อยู่ก็คือมันก็จะเป็นอีกแบบก็จะมีบ้าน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  แล้วก็มีเหมือนแบบ neighborhood ไปเรื่อยๆ คือไม่เหมือนที่ไทยเลยทุกคน คือว่าที่อเมริกาจะเหมือนมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง เขาก็เลยแต่ละบ้านที่ระยะห่างระหว่างบ้านกับบ้านหรือตึกกับตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้มายำอยู่ที่เดียวหรือแบบเป็นหมู่บ้านที่แบบ ชิดกันขนาดนั้นเหมือนกับประเทศไทยคือทุกอย่างจะเหมือนมีพื้นที่เป็นของตัวเองแบบซูเปอร์มาร์เก็ตกับอีกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยมันอาจจะอยู่ห่างกันมากๆที่นี่ก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้รถในการเดินทางนะ host ของเรานะคะ host ของเราเป็น single mother เหมือนที่เราบอกเลยนะคะ ก็คือ host mom ของเรานะคะ เป็นคนที่อยู่ที่นี่มาหลาย generation แล้วนะคะ คืออยู่บ้านนี้มาหลาย generation อยู่เมืองนี้มาหลาย generation เป็นคนท้องถิ่นที่มี accent ของ wisconsin ก็คือเดี๋ยวจะเล่าอะไรแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ฟังก็คือแบบพวกเราก็จะพูดว่า wisconsin ใช่ไหมคะ แต่สรุปคือมันอ่าน แบบ wisconsin แบบ wisconsin มันไม่ใช่คอนทุกคน มันคือแบบคานเรากลับไปเราอาจจะได้ accent wisconsin ก็ได้ก็โอเค สถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์โควิดตอนนี้ มันไม่ต้องใส่แมสเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเมืองที่ที่นี่อยู่มันเป็นที่ที่ค่อนข้างเหมือนแบบเมืองที่ค่อนข้างมีการฉีดวัคซีนค่อนข้างสูง มันไม่ค่อยเคร่งขนาดนั้น แต่ว่าในฐานะที่เนี่ยเพิ่งได้ฉีดวัคซีนโดสแรก ไปไหนมาไหนก็ควรจะใส่แมสนะคะ แต่ว่าแบบ ถ้าเกิดว่าอยู่กับ host สองคนหรืออะไรอย่างนี้เดินไปเดินพาหมาไปเดินก็แบบไม่ต้องใส่แมสถ้าเข้าไปในร้านควรจะใส่แมสนะคะ เสียงอะไรอะ อ๋อ น่าจะไซเรน โอเคเขาไปแล้วนะคะ เรามาในฐานะ exchange student student ก็แปลว่าเราต้องมาเป็นนักเรียนที่นี่นะคะ โรงเรียนที่นี่ได้มาก็คือโรงเรียน Homestead High School นี่เห็นแล้วแบบนี่ขับผ่านหลายรอบเลยคือมันใหญ่มาก เป็นโรงเรียนที่แล้วก็นักเรียนก็แบบมีเป็นพันกว่าคน เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะ แต่แบบมีคลาสให้เลือกเยอะมาก นี่เลือกคลาสแบบมึนหัวเลย เพราะแบบมีคลาสที่แบบทั้งน่าสนใจ มีคลาสที่แบบคือมันมีทุกอย่างเลยทุกคน มีคลาสเน้นการเรียน แล้วก็มีทั้งเน้นกิจกรรมด้วยทุกคน เลือกไปแบบโอเค นี่อยากเรียนแบบ เอออยากเรียน AP Calculus BC นี่อยากเรียน AP US History นี่อยากเรียน AP Literature คือเราก็เลือกคลาส AP แบบตอนแรกอยากได้ 5 คลาส แต่ว่ามันได้แค่ 4 คลาสก็ไม่เป็นไรเลย เราก็เลือกเรียนแบบ acting เราเรียนจิตวิทยาที่แบบตัวเองสนใจ แล้วก็มีเรียนพละ มีเรียนแบบเออพละที่แบบจะมีกิจกรรมให้แบบไป spring หรือ fall ตื่นเต้นมากเลยกับการไปโรงเรียน ก็คือโรงเรียนเราจะเปิดในอีกแบบประมาณอีก 2 อาทิตย์นะคะ ก็คือตื่นเต้นมากๆเลย จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว การมาอยู่อเมริกา 5 วันของเรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับอีก 10 เดือนที่จะมาในอนาคต ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะมี content หรือว่าแบบวิดีโออะไรที่เก็บประสบการณ์และความทรงจำดีๆ ที่เราได้ไปมาไว้อยู่ที่นี่แน่นอนนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้มาใช้ชีวิตแล้วก็แบบเก็บข้อมูลอะไรไว้เรื่อยๆ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากคอยตามดูหรือสามารถกด subscribe ได้นะคะ หรือว่ากดไลค์ขอบคุณนะคะที่มารับชมวิดีโอนี้ อาจจะมีการพูดไทยปนอังกฤษบ้าง เพราะว่านี่อยากรู้ว่า accent ของตัวเองอ่ะจะเปลี่ยนหรือเปล่าพอมาอยู่ที่นี่ เพราะว่า wisconsin เป็นที่ที่เหมือนที่บอกนะคะ มี accent เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ